สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในช่อง YouTube ป่าโนนรถดำซิ่งนะครับผม ใครที่ชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ วันนี้พามารีวิวเจ้า HINO เมก้า ซีรีส์500 สีม่วงฮะ ดูครับ
อูอะไรครับ
ดูกระจกหลังเต่านี่สุดจริงๆ สวยงามครับ เมื่อคืนก็ ประมาณเสร็จประมาณ3 ทุ่มแหละ
4 ทุ่มครับ
ทำตอนดึกๆแล้วติดบังฝุ่นนะตรงนี้แหละ อู่เธอรัวกันช่างนะบ้านประดูครับผม นี่ ราวไฟข้างบนนี่จะถอดหมวกราวไฟออกนะครับ เพราะมันจะชน ตามกิ่งไม้ตามอะไรเดี๋ยวหมวกมัน
เหรอ
เสียหมด นี่นะครับ พาดูรอบๆคันก่อนนะครับ เป็น107เครื่อง175เป็นเครื่องของมันเร็วนะครับเทอร์โบ175นี่บวกเทอร์โบไปนี่ก็ แตะไป200กว่าครับ สุดยอดจริงๆ จัดจ้านมากครับ ดูชุดแต่ง กระทะเลนชุดแต่งแก้มเลนฮะกันชน บางฝุ่นหน้าก็มีนะครับ แต่ถอดออกนะฮะ เวลาทุกดินนี่ใส่ไม่ได้ มันร้อนจัด ระบายความร้อนไม่ค่อยดีครับผม
ไม่กินจะดื่มไม่ได้โหเป็นทางดื่ม
นี่ครับ นี่ครับดู กันศาสตร์หมวกนี่กระจกสุดยอดเลย
ถ่าย
นี่ครับบันไดลิง แต่ก่อนได้ของไทยมาครับ แต่พอดี เขาเอาไปที่อู่ไปเพิ่มกระจกด้วย ไปแก้ไขไฟนิดหน่อย ก็เลยไปเอา ของนอกมาครับ ยังไม่ขัดนะครับผม ดู มิกกี้เมาส์นี่ สวยงามมารามปามนะครับ ที่เข้ากับสีม่วง ดูครับ นี่ ชุดฉาดจริงๆ ถือว่าหล่อครับ ดูครับ ช่วงท้ายนี่ก็สวยงามเลย บางฝุ่นก็จะยื่นออกมาประมาณ1 คืบนะครับ นี่ดู สวยงามมากเลยครับผม แต่ก่อนบางคันเขาจะไม่ทำแถบล่างเนาะ แต่นี่เราไปเห็นมามันสวยเราก็เลยสั่งให้เขาทำด้วยครับ นี่เห็นไหมลายออกมานี่จะ สวยงามนะครับ ดู ครับ นี่ดู มาดูต่อครับ นี่ เดี๋ยวพาไปชมข้างในครับผม พาดูรอบคันก่อน ดู สุดจริงๆท่อนี่ยังท่อเดิมครับผม แต่เสียงหอนครับคันนี้
ก็ไม่ได้หรอ
นี่ครับ รถที่ไปเอานี่ไปเอาที่ชุมพลบุรีครับ ที่อู่เจรัตดารัตน์นะครับผม คันนี้เอามา80ครับ ชุดแต่งก็กระจกจะน้อยกว่านี้ครับ ไม่เยอะเท่านี้เท่าไหร่ ดูครับ นี่ครับเบอร์ติดต่อทางอู่นะครับผมนี่
ไหนมีเบอร์อยู่
อู่รัตดารัตน์ประดับยนต์นะครับ เบอร์ตามนี้เลยนะครับผม สนใจติดต่อได้เลยครับ ว้า ไฟหมวกอู่รัตดารัตน์นี่ก็จะแถมไฟ ผีเสื้อไฟตามนี้มาครับติดหมวกมา ก็ทำให้ดูมีเสน่ห์ ดูครับดู นี่ไฟรอบคัน ดูรอบๆเลยจัดจ้านมากเลยครับดู มุมนี้นี่ สุดจริงๆ
ดูคันนั้นด้วยฮะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะฮะ
ไปดูคัน
นี่ครับบางฝุ่นที่ติดตั้งเมื่อคืนนะ
แบบนี้
ไปซื้อโซ่มาใส่ด้วย ให้มันยื่นเป็นสอง เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ นี่ มีรถคันนี้อยู่ด้วยก็ถือว่าเหมือนมีบ้านอยู่หนึ่งหลังเลยนะครับ นี่ ที่นอนพร้อมมีแคป ข้างบนก็สวยงามครับ อุปกรณ์นิดหน่อย ของวัยรุ่นนะครับผม สวยงามมากนะครับ ไมค์คันนี้จะอยู่ที่ตอนไปซื้อตอนนั้นอยู่ที่640,000ตอนนี้660,000นะครับ
อีกเขาอยู่ประมาณ200,000
ประมาณ606,000นะครับผม606,000ตอนไปเอารถนี่604,000นะครับ เพิ่มมา วิ่งงานครับตั้งแต่ออกมา นี่มีหน้าจอให้ด้วยครับ สุดจัดเลย ข้างในนี่หรูหราครับผม เดี๋ยวพาดูนะมุมมอง ของคนขับ นี่กระจกก็จะประมาณนี้โฟกัสหน่อยนี่นะครับ ประมาณนี้เลย กันศาสตร์พร้อมเลน สวยงามมากครับดู นี่ครับ ร้อนครับผม นี่สุดจัดจริงๆม่านนี่ก็มีครับม่านปิด แคบปิดอะไรเรียบร้อย นี่ครับ กระทะก็เป็นกระทะเลดด้วย ชุบโครเมียมสุดจริงๆถ้าฟังเสียงหอนนี่ก็ปู้ปู้อย่างเดียวเลยครับ นี่ระเนงข้าง
เหรอ
ดูครับเงา พอดีเขาล้างเมื่อวานครับผม ไปเล่นโคลนมาตรงล้างดูเขาสิครับ สวยงาม ไม่มีสนิมครับตอนไปดู ที่ยูอู
งาม
รถลงมาคือไปดูเลย
งามตาจังเลย
นี่ ไฟท้ายครับ
ไปก็ได้คนเอาเงินไปจ่าย
ประมาณนี้ครับตั้งแต่ออกมาเกือบจะถึง3 เดือนละยังไม่ถ่ายเลย ตอนไปรับรถผมก็ไม่ได้ไปด้วย เพราะนั้นพอดีวันนั้นติด ค่ายรดอครับผม ภาคสนาม เอาแวบเลย เครื่องนี่ไม่มีเยิ้มครับผม แห้งครับ ได้คันนี้มาถือว่า
หลัน
สุดจัดเลย ดูครับ นี่ ใครที่ชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องปานุระดำซิ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวพามาดูบันไดลิง
หลัน
นี่ ยังไม่ขัดครับผม
หลัน
อาจจะมีรอยบ้าง เห็นไหม สนิมนิดนึง ถ้าขัดไปนี่ก็ สวยงามนะครับ
หลัน
ไม่ได้เปิดเครื่องให้ดูครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้เปิดเครื่องให้ดูนะครับท่านผู้ชม เจ้าของเขาไม่อยู่ครับนอน ก็เลยแอบมาขโมยถ่ายรีวิวแล้วกัน ดู เดี๋ยวพาชมรอบๆมุมกว้างๆนะฮะให้เห็นทั่วถึง นี่
หลัน
ฟิล์มนี่จะเป็นฟิล์ม60รอบคันเลยครับ
หลัน
ฟิล์มดำนะครับไม่ใช่ฟิล์มประหลอด
หลัน
นี่ สุดจัดครับ
สุดจัด
เดี๋ยวเปิดหัวให้ดูนะครับผม
หล่อ
เดี๋ยวเอาคลิปเปิดหัวมาให้ดูแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วัยรุ่นสร้างตัวรถหรูแต่งซิ่งตัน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 